ลูกค้าบอกเขาอยู่ต่างจังหวัดไกลมากเลยนะครับผมจะว่าไม่ว่าจะใกล้จะไกลเขาถามว่าเราจะซื้อออนไลน์ได้ไหมจองออนไลน์ได้ไหมได้ครับผมอันดับหนึ่งลูกค้าดูตามที่เฮเล็กแจ้งไปถูกใจสเปคคันไหนสามารถที่จะติดต่อแอดมินเรานะครับผมแล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อเงินสดหรือซื้อเงินผ่อนก็สามารถทำอย่างแบบนี้ได้นะฮะโอนเงินจองเข้ามาก่อนนะครับผมโดยเฉพาะถ้าจัดไฟแนนซ์เราก็จะมีไฟแนนซ์ทั่วประเทศวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยนะครับไฟแนนซ์อนุมัติผ่านเรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถที่จะให้เฮเล็กนะครับผมส่งสไลด์ฟรีทั่วประเทศได้นะครับผมอันนี้ในกรณีที่จองออนไลน์มาทำสัญญาออนไลน์นะครับผมเป็นกรณีพิเศษนะครับผมสำหรับผู้ที่จองออนไลน์ส่งฟรีทั่วประเทศแน่ๆครับผมเฮียเล็กก็จะบริการคุณลูกค้าด้วยความเต็มใจเช่นกันนะครับถ้ารถไปถึงหน้าบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมคุณลูกค้าตรวจสอบสภาพรถแล้วนะครับผมมันไม่เป็นไปตามปกคุณลูกค้าไม่ต้องรับรถนะฮะแต่เฮียเล็กขอการันตีสภาพไว้ก่อนครับผมก่อนที่เฮียเล็กจะนำรถขึ้นสไลด์นำส่งคุณลูกค้าเฮียเล็กได้ให้ทีมงานแล้วโดยเฉพาะตัวเฮียเล็กเองได้ตรวจสภาพรถคันนั้นๆแล้วนะครับผมว่าเป็นรถที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับผมไม่ได้พร้อมซ่อมครับผมคุณลูกค้าปลอดภัยและมั่นใจได้เลยครับผมโดยเฉพาะรถทุกๆคันที่โชว์รูม LK AUTOTrade เราเนี่ยนะจะมีใบ Certify หรือใบตรวจยืนยันสภาพรถ สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ส่งไปให้ลูกค้าแนบไปติดกับรถไปเลยนะครับผมว่ารถคันนี้ได้มีการตรวจสภาพคือจะไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงแน่นอนเฮเล็กรับประกันสภาพแล้วก็บริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นและบริษัทชั้นนำจากประเทศไทยออกใบ warranty กันที่ให้ไปกับรถทุกๆคันนะครับผมที่อยู่ในโชว์รูม LK AUTOTrade ลูกค้าสบายใจได้ครับผมรับประกันสภาพโดยอาชีพที่ทำมาทั้งชีวิตครับผมเอาเลยครับว่าสำหรับเฮเล็กนะเรื่องรถมันเรื่องเล็ก